Bonjour.
Bordeaux!
Bienvenue à Bordeaux.
Bienvenue à Bordeaux!
ตอนนี้คริสมาอยู่ที่สนามบิน Bordeaux แล้วนะคะ แล้วเรากำลังจะไปโรงแรมค่ะ โดยที่เราจะต้องซื้อ ticket ก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นรถบัสคันข้างหลังนี้แล้วค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่บนรถบัสค่ะ Nous sommes en bus
Nous sommes en bus à
à Bordeaux แต่เราก็จะไป
Bordeaux.
ที่โรงแรม Nous allons à l'hôtel.
Nous allons aller à l'hôtel Bordeaux.
Ticket อ่ะคุณพี่ซื้อตั๋วมานะ คะ
Le ticket, voilà, le ticket, voilà, le ticket de l'aéroport.
จาก aéroport
Voilà, c'est Transport Bordeaux Métropole, TBM.
Oui.
Hop, hop là.
10 euros.
10 euros pour la journée.
Per journey นะคะ
Ça, c'est un ticket pour la journée.
Ticket นี้ราคาใบละ 350 บาทค่ะ มีเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงในการใช้ ticket นี้ ขึ้นรถลงเรือ เมโทร tramway ทุกอย่างสะดวกสบายเพียงใช้ ticket นี้ ticket เดียวค่ะ
ตอนนี้คริสอยู่ที่แกมบัสแล้วค่ะ อยู่ที่บัสลงมาจากรถแล้ว ลงมาจากรถบัสแล้ว ตอนนี้เราก็เดินต่อไปอีก 600 เมตร ก็จะถึงโรงแรมค่ะ ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะ วิลล่าวิกตอร์ลุยส์ เรามาถึงร้านอาหารที่เราจะทานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้คริสอยู่ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า Le Noël นะคะ อยู่ในเมือง Bordeaux ค่ะ มาทานอาหารกันค่ะ
Alors, les huîtres, pour
โอเค
Voici.
C'est moi merci.
L'entrecôte pour monsieur.
มื้อนี้คริสสั่ง oyster ทั้งหมด 9 ตัวค่ะ Appetizer ก็จะเป็นสลัด Qu'est-ce que c'est ça คะ
Endive.
Endive ของคุณพี่สั่ง entrecôte เพราะว่าที่ Bordeaux จะfamous เรื่องไวน์แดงแล้วก็เนื้อค่ะ Bon appétit ค่ะ darling. Comment s'appelle Rouge wine กับ
Haut-Médoc.
Bordeaux
Haut-Médoc.
Haut-Médoc 2000
2015.
2015 เป็นไวน์แดงที่ทานแล้วแบบทานง่ายละมุนลิ้นมากเลยนะคะ ขอแนะนำเซตของคริสค่ะ
And Kriska. Kriska.
ที่เมือง Bordeaux ก็จะมีมอเตอร์ไซค์
There is electric
ให้เช่าด้วยนะคะ
motorcycle. There is car electric.
นี่
Very nice city.
ดาวน์โหลดเว็บไซต์แล้วก็เช่าได้เลย ในมอเตอร์ไซค์ก็จะมีหมวกกันน็อกให้ด้วยนะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์ electric ว้าว ข้างหน้านี้ก็คือ C'est Opéra à Bordeaux.
Ouais.
โห Aujourd'hui the moon is the full moon is nice. Regardez, look.
Ah ouais.
Full moon.
Le globe.
Opera ตรงข้ามกับโอเปร่าก็คือ Intercontinental Voilà. <laughs> Darling, c'est beau city นะ
Hein?
C'est beau
C'est beau la city, hein?
city. Oui.
Voilà.
บอกแล้วว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองของไวน์แดง ขวดใหญ่ใหญ่
2015. Au Médoc. This one we must buy. This one. D'accord.
ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนจะต้องสวมแมสใส่ตลอดเวลานะคะ Bordeaux เป็นเมืองที่ประสบความสำเร็จเรื่องการใช้จักรยานค่ะ เพราะว่าคนที่นี่นะคะจะใช้จักรยานในการเดินทางวัยรุ่น คนต่างๆจะนิยมใช้จักรยานค่ะ ซึ่งทางฝรั่งเศสเนี่ยรณรงค์มากเลย แล้วก็เป็น French style นะคะ ในการขี่จักรยานไปทุกๆที่ค่ะ ชอบมากเลยจักรยานสำหรับ <laughs> baby inside แล้วก็ parent
Ouais.
It's nice. The night comes back.
Alors, bonne fin de journée. Le prochain vlog, nous allons visiter Bordeaux en un jour. Au revoir, bonne nuit, à la prochaine. Vlog หน้า คริสจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมเมือง Bordeaux ใน1วันค่ะ แล้วพบกัน Vlog หน้านะคะ สวัสดีค่ะ